ครับก็ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม ก็หลังจาก ไปทำบุญนะครับ ทั้งภาวะอากาศที่ร้อน เนาะหลายๆประการด้วยกันนะครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ สำหรับงานบุญในครั้งนี้นะครับ ก็ ให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง นะครับมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือนะครับ ก็อีกหนึ่งงานนะครับที่เราจะจบเมื่อก่อนสงกรานต์ก็ไม่จบนะครับ ก็ปรากฏว่าไฟไม่สว่างเนาะ ทีนี้ก็เลยหาโคมไฟมาเปลี่ยนนะครับหนองบัวลำพูคันนี้นะ มาเปลี่ยนแล้วซื้อมาก็ไม่วายนะครับ เราก็ต้องมาถอดเช็ค ต่างๆนะครับว่ามันปรับได้ไหมนะครับ เพราะว่ามันเก่าแล้วเนาะ ก็ต้องมาซ่อมแซมบางจุดบางอย่างขึ้นไปนะครับ แล้วก็มาถอดโคมไฟล้าง นะครับ เขาเป็นแก้วนะครับล้างได้สบายๆนะครับ ก็เป็นงานเพิ่มนะครับ ไม่ใช่ว่าเอามาแล้วจะใส่ได้ปุ๊บปั๊บเนาะ แต่เลนยังสวยอยู่นะครับ ขาพวกต่างๆพวกนี้ยังใช้ได้นะครับ ก็มาลอง ดูอะไรได้หลายอย่างนะครับแม้กระทั่ง ระบบแอร์เองนะครับพวกท่อแอร์ที่ผมย้ำเข้าไปใหม่ใส่แผงคอนเดนเซอร์เข้าไปใหม่นะครับมีรั่วมีซึมอะไรไหม รายละเอียดของงานเนาะ รายละเอียดของงานซึ่ง งานพวกนี้นะครับ งานพวกนี้มันรายละเอียดมันเยอะเนาะพอเราทำรายละเอียดเยอะแล้วทีนี้ การเก็บงาน การอะไรพวกนี้มันก็ต้องดูให้ทุกจุดนะครับเพราะว่าไหนๆก็มาจอดถึงเรานานแล้วกลับไปต่างจังหวัดก็ ท่านก็จะลำบากแล้วนะครับ ก็จะลำบากแล้วเพราะว่ามัน งานอย่างนี้เนี่ยมัน รายละเอียดมันเยอะนะครับยิ่งรถเก่าเท่าไหร่ยิ่งรายละเอียดเยอะนะครับ ผมก็จะลอง นะครับกะว่าสิ้นเดือนนี้จะส่งนะครับ แม้กระทั่งแบตเตอรี่นะครับผมก็เน้นให้ใช้ของเบนซ์เลยนะครับเพราะว่าบางทีไปจอดนาน นะครับหนึ่งอาทิตย์ก็สตาร์ทไม่ติดแล้วเนาะตอนนี้ผมก็เลยเลือก แต่ว่าเป็นของมือสองมาจากญี่ปุ่นนะครับ มาจากญี่ปุ่นทีนี้ CCA เขาสูงอยู่แล้วนะครับอย่างตัวนี้ก็ นี่ครับ80 แอมป์นะครับ CCA อยู่ที่ประมาณ ตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณอยู่ไหนเอ่ยเขาจะมีบอกให้อยู่นะครับ เวลาจอดแล้วมันมีแรงกระชากที่เยอะนะครับพวกนี้ รู้สึกจะ800กว่า CCA นะครับ800 CCA ได้นะครับตัวนี้ เพราะว่า คือบางครั้งนี่เราจอดนานไม่ได้ใช้เนาะ ก็แบตตัวนี้จะเก็บ ประจุไฟนะครับเป็นแบตเตอรี่แห้งถึงเป็นมือสองก็จริงนะครับแต่ว่า ผมจอดไว้2 อาทิตย์ก็ยังสตาร์ทชิ่งติดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับแล้วก็ทำระบบ safety นะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้จะเป็นรีเลย์สตาร์ทนะครับผมใส่เป็นพิเศษให้นะครับเพราะว่า บางครั้งอยู่ต่างจังหวัดเนาะ อาจจะสวิตช์คันเกียร์เสีย สตาร์ทไม่ติดนะครับตัวนี้จะเป็น จิ้มเข้า solenoid โดยตรงเมื่อเรากดตรงนี้เครื่องจะหมุนเลยเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะเครื่องจะหมุนเลย นะครับถ้าเรากดตัวนี้ลง ก็คือใส่ตัว P ไว้เปิดสวิตช์ on ไว้มากดตัวนี้ได้เลยก็เหมือนกับเราต่อ จากขั้วบวกไปจิ้ม solenoid ตรงนะครับอันนี้ก็ทำเผื่อไว้ให้เนาะ safety หลายๆอย่างที่ผมต้องทำไว้ให้ประมาณนี้นะครับ ถ้าไม่งั้นเนี่ย เวลาท่านไปต่างจังหวัดแล้วมันจะมีปัญหานะครับ พัดลมนะครับไดชาร์จไฟเตือนน้ำนะครับมีให้หมดแล้วนะครับ เหลือ รายละเอียดนะครับตอนนี้ก็เหลือ รู้สึกยางฝาวาล์วอาจจะต้องเปลี่ยนยางฝาวาล์วซะหน่อยเนาะเพราะว่า น้ำมันเครื่องรั่วแล้ว นะครับมีบางครั้งสะดุดด้วยนะครับ อันนี้พยายามจะจัดให้มันเข้าล็อกเนาะเดี๋ยวหาเหล็กรัดมารัดให้ใหม่ รายละเอียดของงานเยอะนะครับผม ก็ข้างในก็เรียบร้อยนะครับไฟโชว์เกียร์ต่างๆนะครับเรียบร้อยแล้ว เนาะ ก็เหลือทดลองวิ่งนะครับเห็นว่าจะรับรถสิ้นเดือนนี้ไม่แน่ใจว่าจะเสร็จทันไหมนะครับผมขอลองให้ชัวร์ที่สุดนะครับถึงจะปล่อยไป เพราะว่าปั๊มติ๊กถังน้ำมันเราก็ได้เปลี่ยนเข้าไปใหม่นะครับ ก็มาดูผลงานอีกหนึ่งคันนะครับ เครื่องเนี่ยนะครับเครื่อง 300E ตัวนี้นะครับเห็นไหมฮะ ประเก็นเขาจะเป็นประเก็นอย่างเงี้ยนะครับ
เขาก็
เนี่ย
ไม่ได้แบบว่าไม่ได้เป็นใครไม่ได้เป็นคนอื่นไกลเป็นคนที่
นะครับ ว่าน้ำมันมันรั่วออกตรงไหนนะครับ
ต้อนรับเลยละกันเนาะคุณผู้ฟังเนาะต้อนรับพี่อ้อย
นี่ครับ
ค่ะ
น้ำมันนะครับ เพราะว่า น้ำมันรั่วตรงนี้ก็ซึมออกมาประเก็นนี้แล้วก็ออกมาหยดอาบเต็มตลอดนะครับเพราะว่าประเก็นฝาสูบนี้เขาจะใช้ประมาณ 100,000 กิโลนะครับ ทีนี้เราก็ใช้กันจนลืมเนาะตั้งหลายแสนกิโลแล้วนะครับ มันก็เลยมีการผุนะครับมันไม่ใช่ประเก็นเหล็กอย่างทุกวันนี้นะครับเป็นประเก็นสักหลาดนะฮะ ก็ต้องมีการถอดเปลี่ยนนะครับ เพราะว่านี่ผมก็ได้ถอดเปลี่ยนแล้วตอนนี้ความร้อนขึ้นด้วยนะครับก็เลยต้องไปปาดฝาสูบแล้วก็ถอดเปลี่ยนประเก็น ก็ไหนๆเปลี่ยนประเก็นแล้วก็ เปลี่ยนซีลข้อเหวี่ยงหลังนะครับโอ้นี่ก็จะเป็นรอยนิดหน่อยเนาะเดี๋ยวจะ ขัดกระดาษทรายขัดนะครับ แล้วก็ทำฝา เจียบ่าเจียวาล์วทำฝาสูบ ใหม่นะครับแล้ว 300E คันนี้นะครับ ซีลข้อเหวี่ยงหน้าข้อเหวี่ยงหลังก็เปลี่ยนนะครับ ก็เก็บไว้ใช้กันนานๆนะครับสำหรับ เครื่องเดิมๆนะครับถ้าเราทำระบบ K-Jet จบ ก็จบอย่าง ใช้งานได้อีกนานนะเพราะเครื่องเขาทนมากนะครับ ก็ดูแลดีๆนะครับใส่น้ำยาหล่อเย็นอะไรไว้นะครับไม่ให้ พวก ประเก็น ก็จะลดการกัดกร่อนได้เยอะนะครับ ที่สำคัญคือประเก็นฝาสูบนะครับ ทุก 100,000 กิโลนะครับต้องเปลี่ยนนะครับต้องเปลี่ยนนะครับถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ยท่านจะมีอาการอย่างนี้นะครับ บางทีตอนเช้ามาสตาร์ทยากนะครับเพราะว่า มันจะมี น้ำซึมนะครับจะมีน้ำซึมเข้ามา ซึมเข้ามาระหว่างอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยนะครับ ซึมเข้ามาพอตอนเช้าแล้วก็จะมีการหยดซึมเข้ามาเล็กน้อยนะครับ
เราก็คุยกัน
ก็สตาร์ทกว่ามันเดินปุ๊บเช้าๆก่อนกว่ามันจะนิ่งได้นะครับก็คือมันจะมีน้ำผสมกับน้ำมันด้วยทำว่าน้ำไม่ดันนะครับเพราะว่า มันเล็กน้อยก็อาจจะไม่ดันนะครับ แต่ท่านใช้ไปสักพักหนึ่งก็จะมีอาการอย่างนี้ขึ้นมาเลย นะฮะอย่างอันนี้ผม ก็ได้ถอดรื้อออกมาทั้งเครื่องนะครับยกออกมาทำข้างนอกเลยเนาะก็จะได้ ดูพวก ตาน้ำต่างๆด้วยนะครับ เปลี่ยนได้เปลี่ยนไปเลยนะครับแล้วก็ ทำความสะอาดเครื่องแล้วก็ขึ้นไปใหม่นะครับ ส่วนแหวนลูกสูบทนมากนะครับถ้าน้ำไม่แห้งสักอย่างนะทนมากนะครับ ไปปาดฝา ทำบ่าทำวาล์วมาใหม่นะครับ
อาจจะเป็นเพราะแก้วไม่ได้ร้องเพลง
เนี่ยครับ
เขาเรียกว่าเพลง
ปาดฝาทำบ่าทำวาล์วมาใหม่ก็นี่ก็ถือว่าฝาสูบยังไม่กัดกร่อนนะครับยังสวยอยู่นะครับ ยังสวยอยู่ เนาะก็มีมั่งเลยครับต้องมาแก้ไขเล็กๆน้อยๆพวกนี้ อัดกาวอัดอะไรเข้าไปใหม่เนาะเก็บอายุไว้ใช้กันนานๆนะครับ ก็ ปั้นอีกหนึ่งคันนะครับ7199ตอนนี้ก็ขึ้นไปแล้วนะครับ โอเวอร์ฮอนขึ้นไปใหม่ นะครับ ขึ้นไปเรียบร้อยนะครับก็เหลือประกอบชิ้นส่วนเฟอร์นิเจอร์นะครับ ประกอบเฟอร์นิเจอร์บางส่วนเข้าไปให้สวยงาม นะครับ
เราทำดนตรีพี่เหรอ
งานพวกนี้มันเป็นงานที่ช้านะครับ เป็นงานที่ช้าต้องยอมรับเลยว่าช้ามาก นะเพราะว่าเรา รายละเอียดมันเยอะนะครับ ก็มา3624นะครับ เอาเครื่องเดิมออกนะครับสุดท้ายก็ เป็นเครื่อง J นะครับตอนนี้กำลังวางลงไป นะครับ วางลงไปก็ กำลังจัดระบบท่อกรองอากาศนะครับให้เข้ากับระบบเดิมนะครับ ให้เข้ากับระบบเดิมให้หมดเนาะ คือหลักการแล้วก็คือว่า จะให้ใช้อีกนานนะครับเพราะว่ารถ ตัวถังดีความนิ่มนวลได้นะครับ สำคัญที่เครื่องแล้วก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนาะกล่อง ECU เอ่ยนะครับ เวลาเสียท่านก็จะลำบากแล้วเพราะรถหลายปีแล้ว Idle Speed นะครับ คันนี้ก็ยังไม่มีเจ้าของนะครับถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อผมมาได้นะครับก็จะทำออกไปก็ ใช้งานยาวๆกันไปเลยนะครับ รถดีมีมาตรฐานนะครับ เราก็อยากให้ออกไปอย่าง จบนะครับ4495นี่ก็รอนะครับรอปั๊ม ABS รอเซ็นเซอร์ ABS อยู่นะครับเพราะว่าเกียร์ล็อกนะครับ ระบบเกียร์ล็อก ก็ตั้งแต่ก่อนสงกรานต์แล้วครับไม่ได้ไปต่างจังหวัดก็ดีนะครับถ้าไปเกียร์ก็อาจจะไหม้ได้นะครับ เพราะว่าปั๊ม ABS มีปัญหาแล้วก็ ค้างอยู่เกียร์3นะครับ
แต่ว่าจริงๆมันถึงวัน
ใช้รถพวกนี้ก็เหนื่อยนะครับนี่อีกหนึ่งคันนะครับ9909นี่ใช้ไปซ่อมไปเหมือนกันนะครับ เหนื่อยเหมือนกันนะครับ ถ้าท่านใดที่จะหันมาใช้รถพวกนี้นะครับต้องเผื่อซ่อมเยอะนะครับกว่าจะจบงานนะครับ ถ้าท่านจะเอาเดิมๆนี่ท่านต้องทำใจมาเลยนะครับเดี๋ยวจะว่าพอทำแล้วไม่จบนะครับรถสวยนะครับ รถสวยน่าใช้แต่ว่าเวลาทำเนี่ย มันต้องใช้ ทุนพอสมควรนะครับราคาซื้อไม่เท่าไหร่ครับแต่เวลาจะทำให้มันใช้จริงนะอีกนาน ใช้กันนานๆนั้นเหนื่อยนะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับ บอกก่อนเลยว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ตอนนี้ทีมงานก็ ยังมาไม่ครบทีมนะครับ ก็ไปแบบ slow life ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ slow life ไปเรื่อยๆก่อน เนาะ ครับผม ขอบคุณมากครับ